บุคคลที่รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้บริษัทรู้ประชุมชน ผู้ใดรู้เจ็ดรู้นี้ ทางพุทธศาสนาเรียกผู้นั้นว่าสัตบุรุษ สัตบุรุษหรือผู้รู้จะอยู่ที่ไหนย่อมรุ่งเรืองในที่นั้น การประชุมของหน่วยงานใดก็ตามไม่ว่าจะเป็น ประชุมรัฐสภาสภาจังหวัดสภาเทศบาลก็ตาม ถ้าในที่ประชุมนั้นไม่มีสัตบุรุษคือผู้รู้อยู่ด้วย ที่ประชุมนั้นไม่เรียกว่าสภา มีพระบาลีรับรองว่าเนสาสภายัตถนะสันติสันโต แปลว่าในที่ใดในชุมนุมใดไม่มีสัตบุรุษชุมนุมนั้นที่นั้นไม่ชื่อว่าสภา แม้ในสภา หรือในที่ประชุมทุกครั้งต้องมีประธานในที่ประชุม มีรองประธานมีพิธีกรผู้ดำเนินการประชุมมีระเบียบวาระการประชุมเพื่อให้การประชุมเป็นไปตามขั้นตอนและบรรลุผลตามเป้าหมายประการสำคัญอีกอันหนึ่งคือต้องมีเลขาทำหน้าที่บันทึกหัวข้อประชุม เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน ใน การปฏิบัติงานตามมติของที่ประชุมต่อไป ถึงดังนั้นก็ตามในการประชุมทุกครั้งทุกคราวทั้งๆที่มีระเบียบวาระมีประธานรองประธานมีพิธีกรแล้วก็ตาม แต่ก็ปรากฏว่ามักจะมีคนบางคนทะลึ่งไม่คำนึงถึงกฎระเบียบกติกาขั้นตอนอยากดังอยากซ่าขอให้ได้พูดขอให้ได้แสดงความคิดความเห็นในที่ประชุมผิดถูกอย่างไรไม่นึกถึงเพื่อแสดงภูมิรู้แต่ถ้าจะเอาจริงๆจังๆตามที่แกเสนอหรือให้แกทำตามที่แกเสนอแกก็ทำไม่ได้ พูดไปอย่างนั้นเองเสนอไปอย่างนั้นเองเพื่อเบ่งภูมิให้ที่ประชุมทราบว่าฉันมันแน่ เพราะฉะนั้นการประชุมบางคราวประชุมแล้วเหมือนกับไม่ได้ประชุมเพราะว่าไม่ได้อะไรจากที่ประชุมตกลงอะไรกันไม่ได้ ใครไม่ฟังใครประธานนั่งเป็นหัวหลักหัวตอคุมเกมไม่ได้ ปล่อยให้ผู้เข้าประชุมเถียงกันจนมั่วไปหมดเลขาในที่ประชุมไม่รู้จะบันทึกการประชุมอย่างไรเพราะว่ามันไม่มีข้อยุติ เพราะฉะนั้น สภาทุกสภาหรือการประชุมทุกแห่งต้องมีสัตบุรุษผู้รู้ อยู่ในสภานั้นด้วยจึงจะเป็นสภาเพราะสัตบุรุษสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ จึงขอให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้โปรดยึดธรรมะคือเหตุผล ดำรงตน โดยใช้ธรรมะ เป็นประทีปส่องทางชีวิต